เอาละทุกคนต้องกราบสวัสดีท่านผู้ชมนะครับผมนะฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ด้วยเออนี่เร่งไฟก่อนเร่งไฟก่อน วันนี้นะครับผมเราจะทำการเอาเออเขาเรียกว่าอะไรเป็นเอาเจ้าอ่าอันเนี้ยไปนะครับผมรถเราจะไปสำรวจทางเอาง่ายๆคือวันนี้คือวันนี้ผมจะไปสำรวจทางแค่นั้นแหละโอเคไปเดี๋ยวเราไปดูกันเลยครับทุกคนครับอ่าไปดูกันเลยกูเร่งไฟก่อนโอ้โหเออโทษครับผมนะ ไปไปสำรวจทางกันดีกว่าเว้ย เอออันนี้ก็เป็นรั้วนะทุกคนนะไม่สามารถผ่านได้นะนี่ตอนนี้ก็อยู่ในทางรถไฟนะครับแล้วก็ อุปกรณ์ของเราก็จะมีตัว ตัดต้นไม้นะทุกคนนะตัวตัดต้นไม้นะครับผมนี่ตัวตัดต้นไม้กันเลยแล้วก็เป็นรางรถไฟนะผมวิ่งบนรางรถไฟกันเลยนี่ ตั้งแต่วิ่งบนรางรถไฟได้นี่เอาใหญ่เลยนะ นะครับผมซึ่ง ถามว่าผมจะวิ่งทางนี้ไหมผมไม่วิ่งครับเราต้อง อ่า ตามจริงมันมีรางรถไฟอยู่ฝั่งนู้นฝั่งหนึ่งด้วยนะเดี๋ยวเราวิ่งรางนู้นกันคนดูเพราะว่าเราวิ่งรางนี้เราโดนชนแน่นอนครับ เออเราโดนชนแน่นอนครับ ผมจะเอาฝั่งตัว อ่าตัวตัดนี่ออกนะทุกคนเอาตัวตัดออก เออเราจะฝั่งตัวตัดตัดหญ้าออกออกหน้านะทุกคนนะออกออกข้างหน้าเลย นี่เลยนี่เลยมันต้องพ่อหนุ่มคนนี้เราจะฝั่งตัวตัดออกหน้าเราต้องสลับข้างนะทุกคนนะ เงียบนี่มันจะสลับมาอย่างนี้เลยนี่เป็นไงเรา อ่า ปึ๊บจากนั้นเราก็เอารถวางบนรางรถไฟครับทุกคนครับ ตั้งลำให้มันตรงๆดีๆก่อนเออ ปึ๊บปึ๊บเออมึงจะคว่ำดิ ไป โอเคเข้าแล้วโอเคเฮ้ยแม่งเข้าโคตรง่ายเลยคนดู เข้าง่ายมากเลยอ่ะโอ้โห ไม่น่าเชื่อว่าจะเข้าง่ายอะไรขนาดนี้เลย ปึ๊บโอเคนู่นเราต้องวิ่งไปนู่นเลย เพราะว่าตรงนี้เราเรายังไม่ตัดนะคนดูนะเรายังไม่ตัดเฮ้ยชอบอ่ะผมชอบอ่ะคนดูผมชอบมากเลยอ่ะเฮ้ยชอบเอ้า มันเหยียบอะไรอ่ะ โอ้โห อะไรวะเนี่ย ขัดขวางการทำมาหากินยิบหายเลย บ้าจริงๆเลยเชียว นี่มันขัดขวางการทำมาหากินของเราอ่ะไอ้บ้าเนี่ยโอ้โหไม่ไหวเลยจริงๆเออใจเย็นๆอ่าเราต้องเอาอันนี้ขึ้นก่อนเนาะนะครับผม เงี้ยเอารถขึ้นก่อนคือเอาตรงนะมันมันมันใช้ความเร็วไม่ได้นะทุกคนมันใช้ความเร็วไม่ได้เลยเอาตรงเลย คือใช้ความเร็วนี่มันจะตกนะครับผมตกราง เออ ปึ๊บปึ๊บ ตกรางนะถ้าถ้าถ้าเราใช้ความเร็วมากๆมันจะตกรางนะทุกคน เออขึ้นดีขึ้นดี โอ้ ยหนอ มันต้องเล็งตรงๆแล้วก็แบบวางกึ้งลงไปอ่ะ มันขึ้นยากจริง ถ้าเป็นรถจริงมันมันไม่ตกง่ายขนาดนี้นะถ้ารถจริงอ่ะ มันไม่ตกรางง่ายขนาดนี้นะครับผม อันนี้เป็นรถปลอมไง ขึ้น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 ตกกึบ กึบ กึบกึบดิกึบดิ โอ้ ออกโอ้ออกนอกประเทศไปแล้วออกนอกเขตรางไปแล้วโอ้โห ถ้ารถจริงอ่ะเวลาเราวางปุ๊บอ่ะคือมันจะยากแค่ตอนวางเนาะถ้ารถเป็นรถจริงนะคุณมันยากแค่ตอนวางพอวางเราวางได้ปุ๊บมันก็ไปยาวเลยนะมันก็ไม่ตกเลยอ่ะมันก็ไหลยาวไปเลยอ่ะ นะครับผม เดี๋ยวเอาดีๆเอาดีๆเอาดีๆเฮ้ยเอาดีๆเฮ้ยไอ้เหี้ยมันเหยียบอะไรวะแม่งกึ้งตก ปึ๊กเลยอ่ะ มันเหยียบอะไรของมันวะ โอ้โห วันนี้เราจะสำรวจรางนะคุณนะ สำรวจทางว่าเออโอเคเข้าแล้วโอ้โหบทจะเข้าก็เข้าง่ายๆเลย มือเราต้องสวิงอันนี้ออกมานะครับผม ปึ๊บนี่ไปเลย ชนหรือเปล่าวะเนี่ย ชนปะ ไม่ชนไม่ชนโอเค แง่โอเคตั้งตรงนะ เฮ้ยโอ้ผมลืมอย่าเลี้ยวอย่าเลี้ยวอ้าวเหี้ยตกเลย เลี้ยวทีเดียวแม่งตกเลย ขึ้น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  ให้มันขึ้นง่ายเหมือนเหมือนตกเลยดิลูกพี่ขึ้น เสียงอะไรวะ ขึ้นง่ายเหมือนมันตกเลยดิขึ้นง่ายเหมือนตกเลยดิ เออให้มันขึ้นง่ายๆเลยดิเหมือนตกอ่ะ โอ้โหเฮ้ย ไม่ยากชิบหายเลยคนดู ไม่ยากจริงว่ะงานนี้มันยากตรงไอ้เป็นตกรางนี่แหละเออมันอย่างอื่นมันไม่ยากหรอก ท่านวิ่งได้มันก็สบายแล้ว โอ้เราคือแบบห้ามกดเลี้ยวเลยอ่ะห้ามห้ามเลยอ่ะห้ามกดเลี้ยวเลย ไม่ได้ไม่ได้ อย่านะอย่านะ อย่านะอย่านะ อย่าเลยอย่าเลยห้ามกดเลี้ยวเลยต้องห้ามกดเลี้ยวเลยนะครับผม ไอ้บางเฮ้ย ผมนึกว่าเสียงรถวิ่งผมนึกว่าเสียงรถไฟวิ่งคนดู โอ้ผมนึกว่าเสียงรถไฟวิ่งอ่ะ มือข้างหน้าขึ้นได้แล้วข้างหน้าขึ้นได้แล้วข้างหลังข้างหลังเข้าโอเคเออแค่นั้นก็เรียบร้อยแล้วจะไปยากตรงไหนวะ เออจะไปยากอะไรอ่ะ เนี่ยเวลาเราใช้ความเร็วไม่ค่อยได้อ่ะ โอเค เราใช้ความเร็วไม่ค่อยได้อ่ะ เออ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เวลาทางโค้งนี่ต้องเบาๆแล้วคุณนะต้องรอถ้าไฟแดงนี่ต้องรอรถมานะต้องรอให้รถไปก่อนนะ ผมไปดูรางข้างนอกก่อน เนี่ยกลัวมันปีนอ่ะกลัวมันจะปีนอ่ะ เนี่ยมันชอบปีนนะทุกคนเนี่ยเนี่ยเห็นไหมเห็นไหมนะสังเกตได้ว่ามันจะปีนนะถ้าปีนปีนจริงมันก็ตกจริงนะก็ดูแล้วล้อมันเล็กด้วยอ่ะ ล้อเล็กมากอ่ะเล็กกระทัดรัดอ่ะเล็กจัดปัดอ่ะ อ่าเจอ เดี๋ยวรอรอรอรถนะทุกคนนะรอรอรถไฟนะครับ แง รอรถไฟก่อนรอรถไฟก่อน รถไฟไม่มาใช่ปะเราเราจะเพราะว่าเราจะออกรางไอ้ตัวนี้นะทุกคนนะ นี่เราจะออกเราต้องเข้าไปเข้ารางตัวนี้แล้วเราต้องมาออกตรงนี้ซึ่งระยะทางมันไกลมากครับทุกคนครับ เออเราต้องไปตัดหญ้าแถวๆนี้เออเหี้ยไกลมากไกลมาก ไปครับผมปฏิบัติการวันนี้นะผมเออรถไฟมาแล้วรถไฟมาแล้ว เดี๋ยวรอให้รถไฟไปก่อนนะครับผมซึ่งรถไฟไม่เป็นไรเขาอยู่รางนู้นเนาะ เขาอยู่รางนั้นเราไปได้อยู่แล้วเนาะ โอ้ว่าไงลูกพี่แน่มีแบบบีบแต่ใส่ด้วยแบบบีบแต่ใส่ด้วยเย็ด ไปแล้วครับรถไฟไปแล้วครับรถไฟจริงนะครับผมอันนี้หลบไปได้นะหลบเหล็กเราไม่ได้นะชนอย่างเดียวนะเนี่ยพวกนี้ คือเราขึ้นรางนี้ได้เราต้องรีบจวดเลยครับทุกคนครับนะเราขึ้นรางนี้ได้เรารีบจวดเลยนะ เพราะว่าเราโดนชนได้นะเมื่อวานผมโดนชนไปแล้ว โอเคเรารีบเข้าไปแจก่อนอ่าผมเข้าไปแจก่อนแล้วกันนะ เฮ้ยเข้าไปดีเข้าไปดีเข้าไปแจไปดี เข้าไปแจไป ผมกลัวโดนชนมากเลยตอนนี้เนี่ย เข้าไปแจไปเข้าไปแจไปเออกึ้มโอเค ล้อหน้าเข้าไปแจไปแล้วล้อหลังเข้า ล้อหลังอย่าตกนะโอเคเข้าแล้ว โอเคไปคนดูเรารีบเลย เรารีบจวดเลยครับมา ไปเลยครับผม เรารีบจวดเลย เออถ้าตกตรงนี้ก็ซวยนะครับผมนะตกตรงนี้ก็ซวยเลยแหละครับผม นั่นไงนั่นไงเฮ้ยไม่ตกไม่ตกเฮ้ยเกือบตกแล้วเกือบตกแล้วเอ้ย พยายามอย่าเอานี้ยื่นออกมาผมว่าเอายื่นมาฝั่งนี้ดีกว่าเผื่อรถไฟมันแซงมาเนาะ ฝั่งนี้ไม่ รู้ละเราต้องรีบไปนู่นเลยครับทุกคนครับไกลนะ ตรงไปไกลนะแล้วความเร็วมันได้แค่นี้เองนะยี่สิบสอง ความเร็วของรถไฟได้แค่นี้นะผม อือได้แค่นี้อะ <laughs> แต่ว่าก็ดีอะแล้วเราแบบได้บรรยากาศวิ่งบนรางรถไฟอะไรอย่างเงี้ยเออรถไถวิ่งบนรางรถไฟอะ เออรถไถไฟฟ้าครับทุกคนนะนี่วิ่งบนรางรถไฟเลย ตรงนี้เรายังไม่ตัดนะทุกคนตรงนี้เรายังไม่ตัดเดี๋ยวเรามาตัดตอนช่วงรถไฟไม่มา โอเค ไปเลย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  งอโอ้โหไปเรื่อยๆอ่ะทุกคนคือคือช่วงทางตรงเนี้ยมันมันมันไม่มีตกรางอยู่แล้วทุกคนเออ ช่วงทางตรงนี้มันมันมันไม่มีอยู่แล้วตกรางอ่ะเออเราก็ไปเรื่อยๆเลยทั้งนั้นนะครับผม ไปเรื่อยๆเลยเงี้ยก็ประแจก็อยู่อีกนู่นอ่ะตรง ไกลอยู่อ่ะ นู่นอ่ะเราเพิ่งได้แค่นี้เองอีกไกลอยู่แล้วก็ดูนะนู่นอ่ะนู่นนู่นประแจอ่ะ เราต้องออกประแจ อีกไกลหลายโลเลยแหละ แล้วดูรถเราโอ้โหทำไมกูไม่ไปวิ่งบนรางอันนั้นนู่นนู่นวะดูวิ่งได้ตั้งสี่สิบห้านี่วิ่งได้ยี่สิบสองเองเนี่ย โอ้โหโคตรช้าเลยอ่ะอืดไปเรื่อยๆเลยอ่ะ ยังช้าเลยอ่ะ ไม่มีตกครับทุกคนนะไม่มีตก ไม่มีตกเลยนะ แรงดีไม่มีตกเลยอะ ถ้ามันได้แบบไต่สองรางแล้วเออใกล้ถึงแล้วล่ะใกล้ถึงแล้วล่ะ ฝั่งซ้ายมือเราอ่าขวามือเราก็จะเป็นถนนเอ่อถนนไอ ถนนลาดยางนะทุกคนถนนหลักเออที่เราใช้ วิ่ง <coughs> ที่เราใช้วิ่งเอ่อไอเนี้ยที่เราใช้วิ่งเขาเรียกว่าอะไรวะ ใช้วิ่งรถอ่ะเออที่เราใช้วิ่งรถบรรทุกของเราเองนะผมนะ อ่าดีดีมากเลยดีมากเลยโอ้โห ไกลยังวะใกล้ถึงแล้วใกล้ถึงแล้วโอเคไปเรื่อยๆครับผมเฮ้ยรถไฟมาคนดูรถไฟมารถไฟมาข้างหลังเรา รถไฟมามาหลังได้ครับแต่อย่ามาหน้าก็พอนะเออมาหลังได้แต่อย่ามาหน้านะครับ มาหลังได้แต่อย่ามาหน้านะครับเย็ดเย็ดรถไฟว่ะเย็ดเย็ด เย็ดรถไฟ อ่าแข่งกันเป้าแข่งกันเป้าโอ้โหผมว่าเราแข่งไม่ไหวหรอก <laughs> อันนี้รถโดยสารนะครับผมรถโดยสาร อ่ารถไฟโดยสารนะครับผม อันนี้เราเป็นรถเอ่อรถไถรางนะครับผมนะ <laughs> เออแค่มีล้อก็วิ่งแค่มีล้อรถไฟก็วิ่งบนรางได้แล้วเนาะก็ดีนะครับผม ตอนนี้ประแจอยู่หน้าเราเองครับทุกคนครับ นะผมเห็นแล้วดำๆนะประแจ ผมเห็นดำๆแล้ว ประแจอยู่หน้าเราครับตอนนี้ครับ เราต้องเลี้ยวเข้าประแจตัวนี้นะทุกคนนะประแจตัวที่เรามองเห็นอยู่เนี่ย เออต้องเลี้ยวเข้าประแจตัวนี้นะครับไปเลย โอ้โหชอบจัดเลยว่ะ ปล่อยให้วิ่งบนรางไปเลย เราเลี้ยวเข้าประแจตัวนี้นะครับตรงไปไม่ได้ครับถามว่าตรงได้ก็ตรงได้แต่ว่ามันจะสุดแมปถ้าเลี้ยวเข้านี้มันจะเข้าในเมืองเราก็ไปตัดหญ้าในเมืองนะครับผม เออไปตัดหญ้าในเมืองเลย นี่ประแจเลี้ยวซ้ายประแจเลี้ยวซ้าย อันนี้เป็นทางรถไฟฟ้านะทุกคนนะ ไฟฟ้ามาหาเธอนะครับผม เบาหน่อยครับผมเข้าประแจเบาหน่อยเบาหน่อย เลี้ยวเลี้ยวเลี้ยวเอาอย่าตกรางอีกไอ้บ้าเอออย่าตกดิเออปีนเข้าปีนเข้าโอเค ข้างหลังข้างหลังข้างหลังตกแล้ว นี่โอเคปีนเข้าปีนเข้าโอเคเฮ้ยมันรู้จักความนี่หว่าอ่ารู้จักความนี่เขาเรียกว่ารู้จักความนะผม ปีนเข้าเองเลย <coughs> เออ เรียกตกเลยลงต้องรู้จักตกก็ต้องรู้จักปีนเข้าดิน้องชายนะครับผม ใช่ใช่รู้จักตกก็ต้องรู้จักปีนเข้าเออ อือนี่ครับผมก็เข้าสู่ทางหลักเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะทุกคนนะ อันนี้ทางรถน้ำมันนะทางรถไฟฟ้านะครับ มาดูว่าผมวิ่งไต่ขึ้นบนนี้มันจะตกรางหรือเปล่านะแบบแบบไม่ผ่อนความเร็วนะ ตกหรือเปล่าวะ อือไม่ตกเลยเหรอเฮ้ยดีจังเลยอ่ะเอ้ยตกอ่ะ โอ้ยเย็ดชมไม่ได้เลยตกเลย ถอยก่อนถอยก่อน เข้ายัง ยังไม่เข้ายังไม่เข้ากึ๊บโอเคเข้าแล้ว คือมันตกอ่ะคนดูมันต้องค่อยๆไปอ่ะเนี่ยเนี่ย เออ เอออ่า แล้ววันไหนกูจะถึงที่ตัดหญ้าวะเนี่ย ตรงนี้มันยังไม่สูงสักเท่าไหร่นะคนดูนะเราก็ไม่ต้องตัดก็ได้นะครับตรงนี้มันจะผ่านไปได้หรือเปล่าเนี่ยปั๊บ สาเหตุที่เอามาฝั่งนี้ก็คือมันจะมองได้ง่ายกว่าฝั่งนี้นะครับมองได้ง่ายกว่า มันจะสั้นกว่าเออ อย่ามาตกบนสะพานเด้อ อย่ามาตกบนสะพานเด้อ อย่าเด้ออย่าเด้อเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยทำไมบนสะพานมันบักบักไงไม่รู้เนาะคุณดูนะ บักบักว่ะ ด้วยดึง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 เลยเนี่ยมันบักบักอ่ะวิ่งเร็วไม่ได้เลยอ่ะ แง่โอ้โหยาวครับผมของเล่นใหม่ยาวเลยครับทุกคนครับ ยาวเลยครับผมนี่ นี่เลยนี่เลยนี่เลยมันต้องพ่อหนุ่มคนนี้เลย มาโอเคลงสะพานได้ก็เรียบแล้วครับผมเรียบปะ ทำไมมันไม่เรียบเลยวะ ทำไมมันไม่เรียบเลยวะลูกพี่เอ้ย ทางตรงนี้แม่งบักจัดเลยว่ะ ดีมันเด้งไม่ค่อยสูงมันไม่ตกราง โอ้โหดึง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  เออดึงดึงเลย นี่เด้งดึงดึงเลยตัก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 เออรถเอ่อเอ่อตัวคนคนเล่นก็ต้องเด้งด้วยไปเนี่ย เฮ้ยทำไมมันเด้งอย่างวะเนี่ยตรงเนี้ย โอ้เด้งจัดเลยว่ะตรงเนี้ยน่าจะเป็นบั๊กนะทุกคนนะ เออโอ้ตรงนี้โรยหินดีด้วย โอ้โหตรงนี้สูงจัดเลย เอาฝั่งนู้นก็มีทางรถไฟเหรออ๋ออันที่เราข้ามข้ามมาเมื่อกี้ไง ฝั่งนู้นก็เป็นทางรถยนต์นะคนโอ้สูงจัดเลยคนดู สูงจัดจัดเลยตรงเนี้ย โคตรสูงเลยอ่ะ โอ้เราอยู่ที่ความสูงที่เท่าไหร่วะเนี่ย โอ้โหอย่าตกรางนะลูกพ่ออย่าตกรางนะลูกพ่อนะ ไปเรื่อยๆนะลูกพ่อนะ ไปเรื่อยๆนะตอนนี้ยังไม่ตกนะทุกคนนะอืม โอเคเราก็ถึงที่ตัดหญ้าแล้วก็ดูตรงนี้เป็นที่ส่งสินค้านะครับผม รางรถไฟมาตรงนี้เราก็ต้องวิ่งมาตรงนี้นะครับมาดูว่าตรงนี้จะตกหรือเปล่านะแต่ไม่น่าตกหรอกดูทรงแล้ว เงี้ไม่น่าตกไม่น่าตกดึงดึงดึงอะดึงดึงดึงอะดึงดึงดึงอะดึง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  เฮ้ยอย่าตกก็พอแล้วอย่าตกก็พอแล้วรางอ่ะเออ เฮ้ยตรงนี้มันบั๊กจัดเลยอ่ะมันเด้งจัดเลยอ่ะ เด้งจัดเลยอ่ะมันบั๊กเหมือนเหมือนเราวิ่งบนไม้หมอนอ่ะเหมือนเราวิ่งบนไม้หมอนแต่อยู่บนรางอ่ะ อืม ดูอ่ะแทกปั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 กเลยคนดู เออสุดยอดเลย ไปไปเราจะตัดหญ้ากันแล้วนะเราจะตัดหญ้ากันแล้วนะทุกคน อ่าไม่ได้ตัดสักทีไอ้บ้า เอาเรียบแล้วเว้ยเรียบแล้วเว้ย เรียบแล้วตรงนี้เรียบแล้วตรงนี้ก็เด้งอยู่ดีอ่ะเนาะ ตึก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  ฮ่าฮ่าฮ่าเดี๋ยวขออนุญาตตัดหญ้าบริเวณตรงนี้ก่อนนะครับนี่เลย มันหญ้ามันรก หญ้าตรงนี้รกจัดเลยหญ้าตรงนี้รกจัดเลยซื้อที่ได้เปล่าอ่าซื้อที่ไม่ได้กูจะตัดไม่ได้กูจะตัดได้ไงมันซื้อที่แบบบ่ได้อ่ะ เอาตรงนี้ตรงนี้ซื้อได้ตรงนี้ซื้อได้ มันฝั่งขวาเราก็มันซื้อไม่ได้อยู่ดีฝั่งขวา ฝั่งขวามันซื้อไม่ได้แล้วก็ดูนะ ซื้อได้แต่ฝั่งซ้ายอ่ะ โหเราวิ่งมาไกลมากเลยเนาะ ไกลจัดเลยเนี่ยไกลจัดเลยโอ้โห ตืดนี่แต่ตัดหญ้าก่อนแล้วกันนะครับ เงียบนี่เลยนี่เลย คือผมไม่ได้ใช้จอยนี่นะคนดูนะ ปึ๊บปึ๊บ โอ้ย ผมไม่ได้ใช้จอยอ่ะ นี่ ว้า นี่เลยเวลาเวลาเราจะตัดแล้วก็ ขับรถไปได้เลยครับก็ดูครับนะเวลาเราจะตัดนะเราก็ขับรถไปได้เลยแต่ในที่นี้มันตัดไม่ได้ครับเพราะว่า เออมันซื้อที่ไม่ได้ครับทุกคนมันซื้อที่ไม่ได้ เออมันซื้อที่ไม่ได้เนี่ยบริเวณตรงที่เราอยู่เนี่ยซื้อที่ไม่ได้ ตรงไหนมันซื้อได้เอ้ยนี่ไงนี่ไงข้างหน้าเรานี่ซื้อได้ข้างหน้าเราซื้อได้โอเค เดี๋ยวเราจะไปตัดข้างหน้ากันเราเราดีกว่านะครับผม ไป เดี๋ยวเราไปตัดข้างหน้ากันเราเลยดีกว่านะครับ ข้างหน้าเราตัดได้ข้างหน้าข้างหน้าเราซื้อที่ได้เออ ไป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  ประแจตรงนี้ตรงนะทุกคนนะประแจเราต้องตรงนะครับ ตรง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  ตรงไม่ได้เลี้ยวกูจะตรง ผมจะตรงลูกพี่ ผมจะตรง โอเคถ้าถ้าตรงไปก็น่าน่าจะต้องเอ่อ กดสลับอะทุกคน เออถ้าตรงไปก็ต้องแบบเอารางเอาล้อยกขึ้นแล้วก็วิ่งเอาอะ เออจากนั้นค่อยเอาลง เงียบโอเค เออโอ้โหโอ้โหแม่งตกรางว่ะล้อหลังตกรางว่ะคนดู ล้อหลังผมตกรางคนดูวิ่งไปไม่ได้เลย อือ วิ่งไม่ได้เลยว่ะ วิ่งไม่ออกเลยอ่ะเมื่อกี้อ่ะรถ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 ไม่ขยับเลยอ่ะ แต่ตรงนี้หน้าหน้าวิ่งดีมากเนาะหน้าวิ่งดีมากเนาะ โอ้โหโอเคครับทุกคนนะครับเดี๋ยวคลิปนี้เอาไว้เพียงเท่านี้ก่อนเลย นะครับผม เดี๋ยวคลิปหน้าไอคลิปนี้เราวิ่งมาไกลมากเลยครับคลิปหน้าเดี๋ยวเราจะทำการไป เอ่อไปนู่นเลยเนาะไปตัดตรงบริเวณที่เรามาร์กไว้เมื่อกี้นะครับผม เออ เราไปตัดเลยคลิปหน้าเจอกันครับผมสำหรับคลิปนี้เอาไว้เพียงเท่านี้ครับผมลาทุกคนไปก่อนแล้วกันนะครับผม สวัสดีทุกคนนะครับ เออเออโทษทีครับผมสวัสดีครับ